โอ้สวัสดีครับก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ ท่านผู้ชมมาชมสุดหล่อครับ ไม่ถอดด้ามอีกแล้วพี่น้องวันนี้ โอ้สวยครับ จัดส่งหน้าวิกเตอร์เนาะ เมกาครับ จัดหน้าวิกเตอร์มาเนาะ FC 9J ครับ โอ้สวยครับสวยสวยสวย น้องใหม่ทีมงานมาลัยขวัญครับ นี่ครับอู่ของเขาเนาะ อู่นี่ผม ชื่อนี่ไม่ขอพูดเนาะ เพื่อนดูเอาครับ เพิ่งเจิมเสร็จครับเพิ่งเจิมเสร็จ เดี๋ยวดูรอบนอกก่อนครับ ชุดผ้าใบ จัดเต็มเหมือนเดิมครับ สวยเอาเรื่องครับคันนี้ ฟ้ามุกเนาะน่าจะฟ้ามุกครับตัวนี้ ชุดถังลมครับ ชุดมิเนียมเนาะ ขาสีเหลืองครับ ท่อตัวเอสครับ ยังใหม่ครับ แชสซีสวยครับสวยทั้งเส้นเนาะแชสซีตัวนี้ ยอดฮิตติดชาร์ตครับช่วงนี้กำลังมาแรงครับ JO7E ครับเทอร์โบคอมมันเร็วเนาะตัวนี้ สุดจัดครับ กำลังฮิตเลยครับตัวนี้210ครับ เครื่องนี่ไม่บอกก็รู้ครับว่ามาจากไหน กับเกียร์ครับดูแค่เกียร์ก็รู้เนาะ สีแดงๆอย่างนี้นี่ มีที่เดียวครับ ญี่ปุ่นครับ <laughs> เก่าญี่ปุ่นครับ ดูชุด คัสซี ชุดกระบอกดำนี่ไม่แน่ใจว่า4 ตันหรือเปล่า ไม่ใช่ของสามมิตรครับ ผมไม่ชอบก็ตัวนี้ครับถ้า ทุกค่ายนี่ใส่ของสามมิตรนี่จะสุดยอดมากเลยครับ อันนี้ตามความคิดของผมนะ แต่ก็เข้าใจอยู่ครับการทำเนาะ บางทีก็ต้องประหยัดต้นทุนเซฟต้นทุนด้วย สวยครับเรื่องงานก็สวยเนาะสีก็สวยอยู่ ดูภายใน โอ้แอร์ฉ่ำมากครับน้อง แอร์หนาวครับแอร์หนาว ด้านในหัวเก๋งนี่ก็ ไม่มีที่ติครับสวยเอาเรื่อง <laughs> ยังเก็บอยู่เลยครับ เก็บใหม่เนาะ โอ้ มันวับเลยพี่น้อง ลื่นเลยแบบนี้ <laughs> โอ้เหลี่ยมม่วงๆเด้อพี่น้องรถใหม่เจ้าของคือบ่มีเนาะ
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้วิ่งงานหรือเปล่าแต่ผมไม่ติดงานเกี่ยวข้าวอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะ ได้ไปถ่ายคลิปให้ดูไหม2 คันครับ ทีมงานมาลัยกวนออกมาใหม่ถอดด้ามไล่กันครับ
ดึงไปถูก
ตัวนี้ก็ออกใหม่ล่าสุดครับสดๆร้อนๆครับมาเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปครับ ว้าว ว้าว อีกเลยอีกเลย แม่โชว์สดอย่าง ว้าว อุ้ยหวานเจี๊ยบพี่น้อง โอ้ยาวมากครับ หอนยาวมากเนาะ ตัวนี้นี่แมปมา น่าจะเกือบเต็มระบบครับ สั่งแมปมา ตัดครับตัดบ่ดู บ่ตัดมันบ่
บอกว่าเอาตัด
อ๋อไม่เอาตัดครับ <laughs> นึกว่าจัดมาเต็มครับ เอาสเต็ปใช้งานครับเอาง่ายๆเอาสเต็ปใช้งานเนาะ JO7E ครับเทอร์โบคอมมันเร็วเนาะ โอ้สวยครับ ไม่แคบครับ วันนี้ออกไปเติมน้ำมันแล้วก็บอกให้แวะ เข้ามาจอดรีวิว ถึงหน้าบ้านนะครับ <laughs> เมื่อวานนี้ไปแล้วครับคนเยอะเนาะก็เลยไม่ได้รีวิว สวยครับ ฮีโน่ครับ แปลงหน้าโฉมนี้นี่สวยครับ สวยมากสวยสวย ผมก็อยากได้นะ <laughs> แต่ไม่มีตังค์ครับ โอ้สวยครับสีนี้ สีโดนใจครับ ไฟก็สวยชุดตุ๊กตาสองตัวเนาะ กระจกนี่ สามบานเนาะ ขวาหนึ่งครับ ใส่เยอะไม่ได้ครับต้นไม้เยอะครับ เละเฉยๆเนาะ <laughs> เอาทรงนี้ก็
ไปถึงนี่
สวยแล้วครับไปได้แล้วเนาะ
เจอเห็นบอตัวเทิงสุด
ไม่มีติติเลยพี่น้องสวยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะ ได้ไปถ่ายคลิปไหมพรุ่งนี้มีงานครับ เฒ่าแก่บอกมีงานแล้วเนาะ อยากจะไปถ่ายน้องใหม่2 คันนี้ครับ <laughs> จะแรงไหม เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ